ชุมนุมตั้งกลุ่มใจรัก สมัครสมานล้วนมี จิตชื่นบานสลานเลิงอยู่ทุกผู้ ทุกงาน อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ เสร็จสมได้ สามัคคี ป่าพื้นดี ใจพักดี พร้อมเพรียง เหนียวยาวอยากเห็นเห็นง่าย ที่นัก มาขับเล่า ปีนี่แหละลำเลิศจากชูชาติเชิดพระศาสนา สยามรัฐจากวัฒนะปรากฏเกียรติฟุ้งเฟื่องกระเดี่ยวแดนดิน อันความกลมเกลียวกันเป็นใจเดียวประเสริฐศรี ทุกสิ่งประสงค์จงใจ จะเสร็จสมได้ด้วยสามัคคี